กินอาหารตอนเช้ากินอาหารตอนเช้า
เจ้าเฮ็ด เจ้ายังไปไม่กินหรอเฮ็ดแล้วแล้ว
ตอน
ฮะ
ตอน
โอซอนอยู่นี่เด้อล่ะนั่นเลย
เอ้าโอ้เจอเนาะ
อืม
เป็นเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่
เช้าบ่ได้ดอก
เออ
เพื่อก
เสียงิ
น
เอาใส่ก็ได้
เล่าไปเดี๋ยวนี้ละ แมคโครเขามาเดี๋ยวมันจะเสียงตันตัน
โอ้
โอ้ยอย่าป่ามากงานเด้อให้ผู้ขาเศร้าใจออกกันเนี่ย จะสองสามหมื่นไปมาก แล้วก็แม่ตู เอาคือว่าพระเจ้าเปลี่ยนแมคโคร
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
มา
เออ
แมคโคร
หาหมอ
พ่อใหญ่ น้อยๆพอแล้วเนาะ
จะว่ายืดไว้จะมือสองมือแน่ค่ะหรอกพ่อให้เศร้าเมียแอวเนี่ย
มาหาหมอมื้อนี้วันที่หก เจ็ดอ๋อมื้อนี้วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดเมษาหมอนัดมารับยา
จะว่ามือขึ้นคนดินผู้เดียวหอบสี่ถุงกว่าว่ะ
คนดินที่ใส่
หนูใหญ่ผ้าเหรียญเด้ คนแบบเกือบพันถุงมันถึงขึ้น
อืม
โอ้ย
ใหญ่กับข้างในเนาะของดินหลายๆเนาะ
ขนาดนี้เอาลงไปที่ใส่คือไม่เหลือ มันจะอยากคนนี้
โอ้บอกคนหนาใหญ่แล้วเพิ่นบ่วางไดเด้คุณหมอ
โอ้ยบ่ได้
ผมบอกแค่สิได้ไปกินเบียร์นั่นตั้งคนตั้งกินอ่ะ
มึงใจหายมึงขึ้นแม่มัดนอนเดือดอยู่นวดเทิงคนเทิงกินเบียร์แม่นผู้เดียวเธอบ่กินขั้นแขวไหม
เอาไปสักคนตัวนั้นสิดีป่ะ กินไปแล้ว
แม่น
หมดไปน้ำตัวนั้นยังไปตีเต็มตัว
บัดแม่มามาจมให้หนูก็หนูสิย่างมาอิ่มข้าวซ้ำว่าหนูสั่งดินลงตะคุบตะพื้อพะนะคุณแม่ตู่บ้าบังหันสั่งแม่เมีย
เออ
สั่งขวาก็มีแต่มันสั่ง
เอาเนี่ยเนี่ยมันเปลี่ยนมากมันเป็นอะไร
เออ
ยามเป็นมาหาผู้รับ ตัว
เอ้ยแล้วแต่เราหนูเฮ็ดเองหนูบ่เคยจมหนูฮอดบ่ปากซ้ำเฮ็ดเวียก
ยามบ่เป็นเนี่ยอันยามดี อันยามดีนี่เจ้าของเอาเด้ยามมันเป็นมาหาผู้รับกินตัว
หนูบ่ปากแล้ว เฮ็ดได้หนูก็เฮ็ดไปแล้วแต่มันก็จมจมแยงก็เศร้าดอก
แม่น อืมธรรมดา
ธรรมดาล่ะ
บ่ปากเลยดีที่สุด
จมหลบเมื่อยเนาะ
บ่ปากว่าหนูซักผ้าแล้วหนูก็เสื้อแต่แม่จมพอเฮาบ่ผิดแม่เนาะ
อิหยัง มันยังกระสูเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดโลด เออล่ะเฮ็ดไปมันก็ค่อยเบิดเวลาไปเอง
โอ้ย เงียบปากแล้วมันก็เศร้าจมอีก เออถ้าเฮาผิดนี่ก็ว่าอยู่อันนี้บ่ผิดนี่แต่แม่สิจม ของใจบ่รู้หนูตัว
อืม ย้ายแมงวัน
มีอั่น
มันมีนิทานเรื่องหนึ่งจังมันเป็นจริงบ่จริง
เป็นผู้เป็นผู้เป็นผู้ปรับทุกข์กันติ
ผู้เมียนี่จมดี
เออ
ดี
<laughs> จมดี
วันนี้ผู้ผัวไปมาเด็กคนนี้กับเมียจมบ่ได้นอน
อืม
เราก็เลยวางสิผู้ผัวเอาเอาสิซะเจ้าอัดใส่เทปไปเด้อ ไปมากก็สิเปิดฟัง
อืม ขี้คร้านฟัง
เออเจ้าบ่ต้องมาอดหลับอดนอนด่าก่อน
เอ้า
เปิดเทปไปโลด
เฮ็ดเวียกเฮาเมียไปเฮียนก็ จมใส่หูจมไปเรื่องเฮาบ่ได้เป็นผู้ใด
มันก็เลยผู้ก็เลยหัว ผู้เมียก็เลยหัว เอาไปรู้ตนเจ้า
เอาคำสิเว้า
เจ้าบ่ต้องมาอดหลับอดนอนจมให้ข่อยเจ้าอัดใส่เทปไปโลด
อย่าโวยวาย
เปิดมาข่อยเปิดฟัง
ยังหนีเซยน่ะเอาก็สิจม
ไหม เขาโวยวายนะ
ถูกต้อง
แต่เราติงคือเขาว่ากับใครเลยผู้เฮ็ดเพียงปั๊บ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 อยู่นี่มันก็ขนผู้เดียวบ่ปากบ่ติงอยู่นี่
มีอย่างเป็นยัง ไปเปลี่ยนแค่ก่อนยังไม่เป็นหัวสิรำคาญ
บ่ได้เอิ้นไผมาซอยซ้ำ
ก็จะไป
อันเบิดคำสิเว้าว่าเฮาสั่งมาตะคุดตะพื้ผู้ว่าเขาไปโคตรมาอ้า บ่ได้บอกซุมาขอกูสิขนเองซั่นดอก ไปกิน มันผู้ใดล่ะ
โอ้ย
เปลี่ยน
โอ้ย
ผู้สั่ง
แค่เปิดเนี่ยมันพอแล้วนะมันโอ้ย
รับผิดชอบกันหมด
ทั้งกินสั่งทั้งขึ้นจากหัวซั่นดอก
เดี๋ยวตนหลาน
ดีแล้วที่จะหัว
โอ้ย
ไปเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวปู่ไปเอาแพมเพิร์สมาเปลี่ยนให้เนาะ
แต่เนี่ยว่าบ่ได้สั่งเนาะเอาเป็นผู้สั่งมายามเก็บแม่นเฮาเก็บเฮาบ่ปากจักคำผู้เฮาเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปกับปู่ไหมไปกับปู่ไหม เพราะว่าไป ได้อันนี้แล้วเดี๋ยวไปเฮ็ดอันนี้กินน้ำ
บ้านขายต้นไม้นี่ติ
แม่นค่ะ
กินอะไร
โอ้
ไม่กินจากหัวซั่นเนาะ เออคันเฮาต้องเฮ็ดทั้งจมไปก็สิว่าไปอย่างหนึ่งอยู่อันนี้เฮาเฮ็ดบ่ปากบ่ติงเฮาเปิดเพลงฟังแล้วเฮาไปเรื่อยๆแล้วยามใดก็ยามนั้น
จะเปลี่ยนเพื่อนไปลูกไป
จมหลายจนได้ย่างปิดเครื่องคอมว่าหั่น ย่างไปกินข้าวพุ่นเด้อ
หนักเลย <laughs> หนักแพมเพิร์ส
ผู้หญิงนี่จมนี่จมพอสมควรมันก็ดีแต่จมเลยแล้วมันบ่ดีมันบ่ม่วน
อืม ขายดีบ่
ก็พอได้ขายอยู่ค่ะ พอไปพอมาอยู่
เขาหมอแขกอยู่จ้า
อืม
แม่น เราก็สิงานเมื่อยเลานั่นล่ะเข้าใจเลาอยู่เลาจม
อืม
แต่เราว่ายามเฮ็ดงานนี่ให้ช่วยกันบ่อยากให้เว้าดู๋
ไปไปเปลี่ยนแพมเพิร์สไปไป เดี๋ยวไม่ไปแล้ว
เราทำงานอยู่โรงพยาบาลเฮานี่บ่
แม่น หมอแขก
ปกติเลาก็คนเว้าม่วนเว้าหยังอยู่ดอกแต่ยามเลาเฮ็ดงานเลาใจร้อนเลาอยากแล้วเร็ว
อืม เราอยู่ที่ดีบ่
นิสัยเลาดีโพดล่ะ
ไปแล้วหนูไปแล้วเห็นไหม
เราหลบเอาอย่าไปตอบโต้เอาเราเป็นพี่ เขาเวลาน้อยเห็นบ่ล่ะ งานเขามันหลายนะงานล้นมือ
อืม
บางเที่ยเราเมื่อยเราก็อยากพักจั่งซี้เขาผัดว่าเราบ่เฮ็ดหยังจั่งซี้ <laughs> มันบ่เข้าใจกันย่างหลบตั่วเนาะ
เออ
คันเถียงก็ผิดกันซื่อซื่อ
<laughs>
โอ้ใจเย็นนั่นแหละผู้เป็นพี่ แม่นบ่แม่ตู่บ่มีก็บ่เป็นหยังบ่สังเกต ซีเรียส กินเพื่ออยู่ลุยงานต่อ แต่ว่าไคแหน่แมคโครเขาบ่
ยายกินข้าวก่อนนำพอแม่แค้น
เจ้านี่ก็จะลากเขามา
หือ
แค้น
อันใด
ไปลากเขามา
อย่ากินเร็วหลายค่อยๆกิน
จักแล้ว
พอเฮ็ด
กินแล้วจะเจ้าได้ยามานำบ่ล่ะ อันนี้เอายามานำเด้อเนี่ยกินแล้วกินยาแล้วก็จั่งค่อยไปฮะ
เดี๋ยวลืมไปเอายามานำแม่
จั่งค่อยไปซักประวัติ
ไปลาก
กินยาเบาหวานบ่
ไปมาเขาหลานได้เห็นมันยามเขาบ่เฮ็ด
สิบ่คือกันติยาเบาหวานน่ะ
แม่น
แม่น
อันเดียวกันก็อือ
เดี๋ยวก่อน หนูลืมออกมา
จะหรือหมอต้องกินนี่ก็ได้ ความดันนำบ่
เป็นอัน แพงสีน้ำเงินบ่ ยะ
เออแสงสีน้ำเงิน
เพิ่นเข้ามาหนูเห็นแมคโครหนูดีใจแม่แม่ตูบ
กินนำก็ได้
จ้ะ
อืม อืม เราต้องกินเด้หั่น
แม่นโอ้แม่นแม่นเด้อ
อืม บ่กินบ่ได้เด้
ยังก่อน
สงกรานต์แล้ว
สงกรานต์เขาหยุดดิ
หยุดแล้วเขาบอกอยู่มื้อเช้านี่
ผู้ใดยายตูบ
ไอ้พวกรถ
มันนี่วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่
ฟ้าวกินข้าวอิ่มฟ้าวกินยาฟ้าวไปซักประวัติเดี๋ยวหมอเพิ่
มื้อนี้ที่เจ็ด
ถ้าหยุด
วันที่ห้า
นสิไป
สงกรานต์
วันที่หกอยู่เนี่ย
หมอเพิ่นสิ อ่านรายชื่อก่อน
เนาะ ถ้าหยุดสงกรานต์หนูจิเศร้าขนของเศร้าหนูพักเมื่อยก่อน แต่เขาบ่ทันจบกับสงกรานต์
มื้อนี้
สิไปต่อน้ำทางพุ่น
วันที่ห้าวันที่หกแล้ว
เขาแค่กับผู้หญิงเกิดก่อน
สมัยแต่กี้ เจาะเลือดแล้วเพิ่นสิมีข้าวต้มให้เรากินเนาะ
วันนี้วันพฤหัส
เดี๋ยว
เออบัดนี้ช่วงโควิดเขาเจ้างดเบิดทุกอย่างแม้กระทั่งกับข้าวในโรงบาลก็บ่มีขาย ต้องห่อข้าวพร้อม
ในเดือน วันที่ วันที่ ที่เรียนเราที่
เราอยู่นะ หิวข้าวแล้ว
ดาวซ่อนบ่ล่ะ
ส่วนย่อมไม่สูบลมลื่นดีวะ
ฮะ
ส่วนย่อมลมลื่นดี
โอ้ย คือกันนั่นล่ะ
อยู่หันมันส่วนหลานดูแลบ่ทั่วถึง
ที่หักค่ะ
ตายก็มี
แม่นอยู่ ดูแลบ่เธอถึงอีหลีล่ะของเจ้าจะเป็นหยังเป็นหยังเออ
ผมมึงถึงนั่งอยู่
หลายโพดเนาะของเราแม่เนาะ
บัดนี้ยังยังขนไปทีไม้น้ำเด้บัดนี้
แม่น
บัดนี้บ่มีน้ำหดบัดอยู่ข้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย
จะแก้น้ำไปหดกันนี่บัดนี้
ยากคักอีหลีเด้อเล่าจะบ่นั่งยามใดไปยามใดโอ้ ไปเห็นแล้วปวดหัวนำจังน้อยลูกค้าก็มา
เดี๋ยว
แล้วขยายใหญ่โพดนี่แหม
เป็นหยังสุดยอดเลย
โทษเจ้าของเพิ่นไปแล้วนี่มันเจ้าของนี่มันเป็นลูกน้องเขา
แม่คือสิเคยเห็นหน้าอีหลาอยู่นี่ มันผู้ใดวะลูกมาไทย
ไปไปเลยมาลูกหลานเจ้าของ ตั้งแต่หนูอยู่ลาดกระบังเนาะ หลานเจ้าของมันดื้อมันมึน แต่กี้หนูบ่กินเหล้าบ่เที่ยว
อืม
มันไปกวนหน้าด่างบัด
เออ
ผู้หลาน
ร้านในของ
ร้านเจ้าของลูกแม่ป้า
อยู่โดนไปจ้า
ค่ะ
ลาดกระบังอ่ะ
โดนแล้ว
เดี๋ยว
เราไม่ขึ้นไหม สิบกว่าปีแล้ว
แถวแถวหันโรงงานหลายเด้อ
หลายเลี้ยงอยู่หันเฮ็ดงานอย่างนั้น
ลูกชายก็ไปเฮ็ดอยู่หันละจ้าลาดกระบัง ได้บริษัทฮอนด้าไหม
ปีนี้ความหมดก็ ฮะ
ได้บริษัทฮอนด้า
อ๋อฮอนด้าอยู่ข้างในมีคนตีพุ่น
เด้อ
อยู่ใน
มาวันที่สิบนี่แหละ
ก็ไม่คือไม่ ที่เรียนอยู่ลาดกระบังเรียนแล้วเฮ็ดงานอยู่
แม่ เสียดายกินบ่ได้ยาย
เกิดแล้วความมึงควรระยะ
หือ
กินบ่ได้
อืม เราต้องกินให้เบิดตั่ว เราอย่าไปจ่งไว้เด้อ กินข้าวเราต้องกินให้เบิด เสียดายตั่วเนาะ กินกิน
ก็ได้ว่าอย่าไปกินข้าวปลาบ่อดบ่ไหวแล้วหิวข้าวได้กินแล้ว
โอ๊ยบ่บ่บ่กินข้าวอยู่นี่แหล้ว
อย่ามันเมื่อยแหม
เดี๋ยวเพิ่นก็เอิ้นเราซักประวัติเนาะ
ยามเม็ดอันนี้เลย
ไหนล่ะเอามา กินโลดเรา
สวัสดีหลานเจ้าของจนหมอบจูบพูบว่า
อันนี้บ่ได้กิน
ไป
หือ
สิบกว่าปีที่แล้ว
อันนี้บ่ได้กินได้กินแค่นี้
เราเลี้ยงไปอยู่ต่างถิ่นเราบ่รู้จักไผเป็นไผนะ
อืม
ไปอยู่บ้านนักเสือ
อยากปะล่ะ
ยาเบาหวานก็กินนำกันได้อยู่
เปลี่ยนกับ ยันเมื่อย
เพราะว่าสิได้ต้องกินยาเดะ เพิ่นแฮ่งบอกว่าคันสมมุติว่าเป็นความดันจั่งซี้สิ สิเข้าพบ พบหมอจั่งซี้กินก่อนได้เพิ่นบอกเนาะ
ก็ได้ว่าไปเปิดปากยายแดงเกรงใจเราก็สิเลี้ยง
เอ้า ตัวอย่าจ่ายแหมอีหล่า
หาอยู่เด้
แม่ว่าสิจ่ายให้ตัวอยู่แหม เอา เอาไหม เดี๋ยว เดี๋ยวจ่ายให้ เดี๋ยวจ่ายให้ นั่งรถมอไซค์มานำเดะเนาะ สอง สองอันเท่าไรสอง
กินยา
อันอันนี้สี่สิบ
ด้วยคุณคุณไหนด้วยคนบ้านใด
อันนั้นน้ำสามสิบ
อยู่บ้านไงอยู่วะ
เป็นเจ็ดสิบ
จ้า
ต้นไหน
เอ้าแม่แม่อาจเดี๋ยวเราขายของโยน
ตรงข้ามลงเอิ่นรถตัดยาย
เขาโยน
ก็ต้องถามว่าตัดเหรอ
ขอบคุณค่ะ
จ้าแต่กี้เลา
ก็พ่อดูว่าคุณคุณอยู่นี่
อั่น ขาย อั่น
กล้วยทอดกล้วยทอด
อ่า ทอดกล้วยทอดเดะเนาะ
อ๋อ
เออ
แต่
ขายดีคือหยังหนิ ตั่วขายร้อยทอด กล้วยทอดอยู่ถนนนั่นน่ะ
พี่สาว ตำรวจนัด
อืมเรานุคุณคุณหนาอยู่แล้วที่เราคิดแม่พ่อพ่อกล้าทักเราพ่อรู้ตัวแม่
เจ้ ตอนนี้ขายของตลาดจ้า
ตอนนี้เราไปขายของตลาดแม่แม่แล้วแม่ย้ายเราบ่ไปเราเลยไปแทนแม่ย้าย
แฟนกับหัวตะเสีย
อั่นเลาดีดีน่ะ แฟนเลาป่วยติดเตียงอยู่จักว่าโดนปานใด
แฟนหัวจะตาย เกือบ
ถึเกือบสิบปีบ่
แล้วดูแลเกือบสิบปี
สิบปีอะ เบิ่งดูเลาดีปานใดน่ะ
จ้า
แม่น
เรื่องแฟนน่ะ ที่ว่าแฟนป่วยติดเตียงอะ
หายากเลยคือคนเคยติดเตียงแล้วหาเลี้ยงเลยสิ
หายากเดะ บ่เคยถิ้มกันเลย
แม่น
อืม หมู่เลาก็ว่าบ่ได้ญ้องเจ้าของดอกหมู่เลาก็
มันอยู่นำกัน
เฮ็ดเอาโลดนั่นละโตบุญ
ว่า ดี จ้า
เฮ็ดเอาโลด ดีกว่าแล่นไปวัด
เลาก็ยอมรับอยู่เดะว่า ว่าดีปฏิบัติเลาดีจั่งซี้จั่งซี้
จ้ะ
ไปไสจั่งซี้ก็ห่วง
เฮ็ดดี ก็แม่
ห่วงเลา
ดีดี พ่อแม่ที่
อ้าวยังว่าเฮ็ด เฮ็ดดี เฮ็ดดี เฮ็ด เฮ็ดดี จนว่าผัวตายนำเนาะ โอ๊ย จักแม่นดีหลายเนาะ ปฏิบัติดีคักแหม บ่ บ่นั่นเลย บ่ บ่นั่นเลย
หมู่เลาก็ว่าได้ยายหมู่ชุมแพ ถ้าป่วยจั่งซี้เขาหนีเขาหนี
หายาก ผู้ลางคนก็ลง
เลาโดนแล้วพะนะ
ปกตินี่ผัวป่วยหรือเมียป่วยหนีเดะ
หนีหนี
จ้ะ
อันนี้เลาอยู่ตั้งสิบกว่าปี เลาเก่งมากเลย
เจ็บยังบุญยังคุณเราบุญกุศลนี่ตกเล่าหลายอยู่
จั่งแม่นดี จั่งแม่นดี ยังว่าหาเมียจั่งซี้บ่ได้ดอก เห็นแต่พากัน คันผัวป่วยมาเลิกโลดเนาะ ห่าลางคนเนาะ
ว่าก่อนว่าป่วยแค่ว่าผัวหาเงินบ่ได้บ่มีเงินมาให้ใช้นี่ก็
เอออันนี้เลา
เออ
หาเลี้ยงปลาแล้ว
เลาทอด อั่น อั่น กล้วย โอ๊ะ มื้อนี้สิไปหาหมอก่อนค่ะ กินข้าวแล้วกินยาแล้ว
โอ้อันนี้ก๋วยเตี๋ยว